สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวน Wasanadee นะครับ นี่เห็นอะไรไหม เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือ ไข่นะครับ ไข่ของ Alocasia นะครับ แบ็ค นะก็คือบอนกระดาษดำด่างนั่นเอง นะครับ สั่งไข่มา อันนี้ใบละ 3,000 ครับ นะแล้วก็ ผมแช่ น้ำยา กันเชื้อรานะครับแล้วก็น้ำยาเร่งรากนะครับไว้ ก็จะทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาที นะครับ สำหรับตัวนี้แล้วก็ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมในการปลูกนะครับ ส่วนผสมในการปลูกก็คือนี่เลย เพอร์ไลท์นะครับ1ส่วน แล้วก็หินภูเขาไฟ1ส่วน แล้วก็ผมใช้ peat moss ครึ่งส่วนผสมเข้าไปนะฮะแล้วก็ ผสมปุ๋ยออสโมโคสสูตร13 13 13 อีก หน่อยนึงนะครับ นี่ นะฮะเดี๋ยวมาให้ดูตรงนี้ อันนี้คือ ผมเตรียมใส่กระถางรู้สึกจะอันนี้เป็นกี่นิ้ว1 2 3 4 5 5 นิ้วกระถาง5 นิ้ว 2 กระถาง สำหรับปลูกต้นนี้นะครับ ก่อนที่จะปลูกเนี่ยผมก็ได้ทำการรดน้ำในส่วนของ เจ้า เพอร์ไลท์กับหินภูเขาไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเราก็เอามาลองมาวางตรงที่น้ำมันหยดได้ครับ ส่วนพื้นกระถางนะครับใหญ่ๆก็จะมี หินภูเขาไฟก้อนใหญ่นะนี่ นะครับรองอยู่ ใต้กระถางทั้งสองใบ นี่ คือสูตรนี้นะครับคิดว่าน่าจะ โอเคไข่จะไม่เน่านะครับสำหรับเจ้า พวกไข่บอนทั้งหลายนะครับ สูตรนี้ผมเอามาจากไหนก็ได้ความรู้มาจากพี่ๆที่ซื้อตาหน่อมานะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ อันนี้ ปกติอ่ะผมจะใช้แค่2ส่วนสำหรับตาหน่อก็คือเพอร์ไลท์กับหินภูเขาไฟ แค่2อย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้ใส่กระถาง6นิ้วนะฮะแล้วก็ที่เห็น peat moss อยู่ด้านบนนี่คือ มันมีรากเส้นหนึ่ง โผล่โค้งขึ้นมา ผมก็เลยเอา peat moss มากบไว้แล้วก็ รอดูว่าฝนมันตกมันก็อาจจะซึมซับไปนะ ตอนแรกมันไม่มีนะ เดี๋ยวผมขึ้นภาพโชว์ให้ถ้าได้ทำการตัดต่อนะ เพราะว่าเพิ่งเอาคอมไปซ่อมมาก็ไม่รู้ว่ามันยังจะใช้ได้เหมือนเดิมไหม แต่ก็ จะเอา ไว้ประมาณนี้ก่อนนะไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ตัดต่อหรือเปล่าแต่ก็เดี๋ยวเอามาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับการปลูกเจ้าไข่บอนกระดาษนะครับ ตัวนี้เป็นกระดาษดำด่างนะไข่2ใบ อุปกรณ์ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ นี่อันนี้ก็เดี๋ยว ผมจะแช่ไว้มาสัก10 นาทีพออันนี้ก็ได้แล้วล่ะอันนี้คือต้องแช่แยกเพราะว่ามันมีหน่อขึ้นมาแล้วไง นะมีหน่อขึ้นมาแล้วก็ไม่อยากให้หน่อใบมันโดนน้ำเยอะ นะครับอันนี้ก็ อยู่ในใต้นี้ นี่ อันนี้คือไข่ เดี๋ยวโฟกัสก่อน ปั๊บนี่ คือไข่เขานะครับกำลังแตกหน่อมีตาหน่ออยู่1 2 3 ตา นะ ก็เอาออกมา ก็ นะ นี่ สองอันนี้ นี่เลย นะอันนี้เหมือนจะเผือกนะแต่ก็ ยังมีสีปลายเข้มๆอยู่ไม่รู้ว่าจะเผือกหรือเปล่า ต้องมาลุ้นดูครับ เผือกหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ นะ เดี๋ยวผมเอาออกมาผึ่งลมให้แห้ง บนทิชชู่ นะครับอันนี้ก็เดี๋ยว ทำความสะอาด สักหน่อย เห็นไหมเอ่ย ไม่คาด นี่แหละจะมืดๆสักหน่อยนะ อันนี้ต้องผึ่ง ก็เอาทิชชู่มาซับนะครับ คือผมต้องถ่ายอย่างนี้ไปก่อนนะเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้ตัดต่อหรือเปล่านะครับเป็นการทำคลิปที่ตั้งแต่ทำคลิปมานี่คือ ไอ้นี่มากเลยอะนะ อนาถาต้องบอกว่าอนาถามากเลย ใช่ไหมนี่ แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ย มันจะมีแผล อยู่ อันนี้นี่เดี๋ยวต้องทาปูนแดงนะครับร้อยแห้งสักหน่อยแล้วก็ เดี๋ยวทาปูนแดง พยายามแกะเศษอะไรออกให้หมดนะครับ นะ วิธีการปลูกสำหรับเจ้าหน่อนี้ก็คง เอาไว้ตรงนี้เลยอะ เห็นไหมเห็นชัดไหม เจ้าหน่อนี้ก็คือเอาไว้แบบบนกระถางให้มันโผล่อย่างนี้แหละเพราะว่ามันเป็นหน่อยอดพ้นมาแล้วส่วนอันนี้คือจะฝัง นะฮะประมาณ ลึกลงไปบนชั้นบนสุดก็คือประมาณ1 เซนนะเผื่อไม่ได้ตัดต่อ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เผื่อไม่ได้ตัดต่อเนาะ ถ้ามันไม่ชัดเนี่ยต้องอย่างนี้มันค่อยชัดหน่อย โทษทีโทษที จะทำคลิปทั้งทีนี่อะไร เนาะคอมก็มาเสียนะตัดต่อไม่ได้จะใส่ข้อมูลอะไรให้แบบมันชัดเจนเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมามันก็จะลำบากนิดนึงแต่อันนี้ก็อยากถ่ายเก็บไว้ก่อนครับเพราะว่า อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะเนาะสองใบนี้ นี่ฮะ อันนี้ก็คือคงจะฝังลงไปในกระถางเลยแหละนะ เดี๋ยวพาไปดู เพราะว่าก็ไม่มีขั้นตอนอะไรและขั้นตอนทั้งหมดก็ จะทำอย่างที่ บอกเพื่อนๆนี่แหละครับเนี่ยอันนี้คือคงจะฝังไปประมาณ1 เซน นะ ประมาณ1ลึกลงไปประมาณ1 เซนอันนี้ตูด อันนี้หน่อหัวก็เอาไว้บนแบบนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ฝังลงไปแต่นี่คือผมคงต้อง รอให้เขาแห้งก่อนแหละนะแล้วก็อันนี้คือทาปูนแดง นะอันนี้คงกบมิดนะครับกบมิดแล้วก็โผล่ยอดมานิดนึงเป็นแบบนี้เดี๋ยวลองทำนี้ให้ดู นี่แหละครับ เนี่ยคงจะประมาณเนี้ย เห็นไหมเอ่ยภาพเบลอแป๊บนึงนะ นี่ก็คงจะประมาณแบบนี้ นะฮะ ส่วนอันนี้มันก็จะฝังลงไปหน่อยหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้หน่อโผล่ขึ้นมานะ ก็จะประมาณนี้คิดว่าน่าจะได้ผลแล้วก็ เหตุผลที่ใช้เพอร์ไลท์กับดินภูเขาไฟ2อย่างนี้ก็คือ1นะฮะเพราะว่าพวกนี้มันจะไม่เก็บความชื้นเยอะนะฮะจะทำให้หัวเขาว่าไม่เน่าเราจะตัดปัญหาตรงนี้ไปส่วนเพอร์ไลท์ที่ผมใส่เข้ามาเนี่ย ก็หนึ่งเลยก็คือ เนื่องด้วยไข่เนี่ยมันจะโตไวกว่าหน่อนะฮะแล้วก็เขาอาจจะต้องการสารอาหาร บ้างนะครับเพราะว่าในส่วนของเจ้า พริกมอสผมพูดผิดหรือเปล่าเนี่ยในส่วนของพริกมอสเนี่ยคือมันจะมีสารอาหารพอประมาณอยู่แล้วสำหรับไม้อ่อนคือเราไม่ต้องใช้ ปุ๋ยอะไรให้มันเยอะแยะไม่ต้องใส่ปุ๋ยคอกอะไรไม้อ่อนเริ่มแรกมันไม่ต้องการปุ๋ยเยอะขนาดนั้นเราก็จะใช้แค่นี้พอนะฮะเราก็ตัดปัญหาในส่วนของ หัวเน่าออกไปนะฮะแล้วก็มารอลุ้นกันว่ามันจะด่างหรือไม่ด่างแค่นั้นเองนะ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับในส่วนของคลิปนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ลงเมื่อไหร่นะเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อช่วงอีกต่างหากแต่ว่าจะพยายามนะครับเก็บ ข้อมูลต่างๆในการทำต่างๆของผมเอาไว้นะครับเพื่อให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ แล้วก็ เก็บเอาไว้ให้เพื่อนๆแชร์ประสบการณ์สำหรับมือใหม่เหมือนกันนะครับผมก็ต้องบอกว่าผมเป็นมือใหม่ไม้ใบเหมือนกันนะครับ ก็ทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะพยายามเก็บข้อมูลไว้ถ้ามันได้ผลเราก็จะลงให้เพื่อนๆดูถ้าอันไหนไม่ได้ผลก็จะลงเตือนไว้ว่าทำแบบนี้มันไม่ได้ผลก็น่าจะประมาณนี้แหละครับนะฮะในส่วนคลิปนี้ยังไงก็ต้องขอจบเพียง เท่านี้ละกันนะครับ เรียบร้อยนะครับก็ปลูกแบบนี้ กบดินแค่ สังเกตครับ แค่ตรงโคนนะเพื่อป้องกันโคนเน่า อุ้ยมือผม ไม่นิ่งโทษที เนี่ย เหมือนวางไว้บนผิวนี่แหละครับ ประมาณนี้ นะแล้วก็ อีกตัวหนึ่ง ก็ อยู่นี่ครับ เห็นไหม นิดๆนะตรงเนี้ยนี่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย มาตอนนี้เราก็มาสรุปคลิปจบกันเลยนะครับสำหรับที่ทำการปลูกมานะไข่2ใบผลสรุปออกมาก็คือ งอกนะครับแต่ผมจะบอกรายละเอียดว่าการงอกเนี่ย สำหรับเจ้าตัวนี้ใช่ไหมครับ ผมได้นำ ดินใบก้ามปูนะครับ เข้ามาผสมด้านหน้าอีกทีหนึ่งตอนที่ว่าหน่อเขายังน้อยๆอยู่ประมาณนี้ นะจริงๆถ่ายเก็บไว้แล้วแหละแต่หาตัวคลิปที่มันถ่ายเก็บไว้ไม่เจอ แล้วเพื่อนสังเกตก็คือนี่ยังเป็นเพอร์ไลท์กับหินภูเขาไฟอยู่นะเนี่ย ผมเอามาเพิ่มสักประมาณ1 เซนนะครับเพราะว่ามันจะมีขอบกระถางเหลืออยู่หน่อยใช่ไหมพอเรารดน้ำไปแล้วมันยุบอะ ประมาณสัก2 อาทิตย์นะครับ นะช่วงนี้ผมเก็บรายละเอียดไปผมหาท่อนคลิปไม่เจอไม่แน่ใจนะแต่ว่าเดี๋ยวก็คือเก็บมาสรุปให้แล้วก็ ใบเนี้ยเป็นใบที่ไม่ใช่มียอดนะครับก็คืองอกมาปกติส่วนอีกใบหนึ่งนะครับ ก็คือที่มียอดออกมาครับสรุปคือเน่าครับ เน่านะฮะสาเหตุผมอาจจะคิดว่า อาจจะมาจากแผลที่หัวเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับตอนที่ รับนะครับมาครั้งแรกนะครับเพราะว่าตอนสั่งไปอ่ะเราไม่ได้เห็นไงแต่ว่าพอเขาบอกว่าเฮ้ยมันมีแผลตรงท้ายหน่อยหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาการันตีให้ถ้ามีปัญหาเน่าเสียอะไรเงี้ยเขาก็จะเคลมให้ตอนแรกผมก็แจ้งขอเปลี่ยนไปแหละนะแต่ว่าพี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรเพราะก่อนถ้าขึ้นก็โอเคถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวเคลมให้อะไรอย่างเงี้ยก็สรุปมันเน่าครับแล้วก็ รูปที่ ถ่ายไว้เดี๋ยวขึ้นให้เพื่อนๆดูก็คือมันเน่าจากท่อนแผลขึ้นไปด้านบนนะฮะจนเหลือแต่แค่ ด้านบนนะก็จะประมาณนั้น สรุปไม่รอดก็รอดมา1ใบนะครับแล้วผมจะสรุปให้ก็คือ วัสดุเท่าที่ผมเพาะมานะครับอย่างต้นใหญ่อย่างไอ้ตัวเนี้ยนี่ผมให้ดูเลยด่างละด่างนิดนึง นะนี่มีด่างอยู่2จุด ต้นใหญ่คือที่เพาะจากท่อนตานะใช้หินภูเขาไฟกับเพอร์ไลท์2อย่างผมมองว่าท่อนตามันมีแป้งจากท่อนเพราะว่าท่อนผมได้มามันใหญ่มากเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับคือมันตัวแป้งของท่อนตามันเป็นสารอาหารได้ไงแล้วมันก็ ใช้บำรุงต้นได้ส่วนหน่อเนี่ยมันไม่มีหัวมันนิดเดียวนะครับหัวมันนิดเดียวก็คือมันก็มีแค่ส่วนหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าผมมองว่ามันเป็นหินภูเขาไฟกับเพอร์ไลท์ผมมองว่ามันแห้งเกินไปงั้นการซับน้ำการดูดอาหารมันก็ความสามารถมันก็จะน้อยสู้ใช้ขุยมะพร้าวนะครับกับดินก้ามปูอย่างละ1ส่วนผสมคลุกกันรดน้ำให้ชุ่มๆหน่อยครั้งแรกแล้วก็เอาหัวฝังเข้าไปเลยครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากที่ พี่ที่ผมซื้อหัวมานะครับเขาก็จะแนะนำแบบนี้ว่าไม่มีปัญหาเรื่องการเน่านะแต่ว่าต้องคอยดูความชื้นด้วยอย่าให้แฉะเกินไปนะครับดูสภาพอากาศว่าถ้าฝนตกบ่อยก็ควรเว้นการรดน้ำถ้าแดดแรงหน่อยก็ รดน้ำ2วันครั้ง3วันครั้งสังเกตการเช็คนะครับความชื้นให้ดีๆเท่านั้นเองนะก็ คลิปนี้นะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้เราก็ หวังว่าคลิปจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆเนาะแล้วก็ผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ